สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PJ MOTOR CHANNEL นะครับผมวันนี้มีลูกค้าหลายคนนะครับที่ออกเจ้า G สามห้าศูนย์ ออกไปแล้ว สอบถามเข้ามาว่าต้องการปรับตั้งตัวโช้คตัวนี้สามารถปรับตั้งยังไง สำหรับตัว G สามห้าศูนย์ นะครับตัวระบบโช้คหน้าจะเป็น double arm link นะครับเป็น arm link แบบนี้เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับเป็น arm link ก็คือมี arm link ด้านหน้าแล้วก็บวกด้วยสปริงโช้ค แบบนี้นะครับเสาสปริงโช้คสองต้นสามารถปรับตั้งระยะยืดยุบของตัวสปริงโช้คได้ นะครับผมหลายท่านอาจจะสงสัยแล้วปรับตั้งยังไง ตัวรถนะครับมันจะมีฟันล็อกตรงนี้ไว้นะครับเห็นไหมครับระดับจะมีระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็คือไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับวิธีการปรับตั้งก็คือเปิดตัวเก๊ะกระเป๋าจิงโจ้ด้านหน้าออกมานะครับผม ฮึบนี่ด้านขวามือนะครับหรือว่าในกระเป๋าจิงโจ้ตัวนี้นะครับจะมีชุดอุปกรณ์เครื่องมืออยู่ที่แถมมาให้กับตัวรถนะครับที่กระเป๋าจิงโจ้ด้านหน้าแล้วก็ อุปกรณ์ที่ ใช้ในการปรับตั้งโช้คนะครับก็คือเจ้าตัวนี้ นี่นะครับผมบางคนอาจจะ เคยเห็นแต่แบบไอ้ประแจเคยเห็นหกเหลี่ยมแล้วก็เคยเห็นไอ้เจ้าตัวนี้แถมมาด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช้งาน ยังไงนะครับตัวนี้มันคือตัวอุปกรณ์ปรับตั้งโช้คนะครับวิธีการใช้งานนะครับมาเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวขยับไปด้านหน้า อ่าวิธีการใช้งานนะครับ ก็คือ หาผ้าหรือว่าวัสดุอะไรก็ได้นะครับมาลองตรง ตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันเป็นรอย นะครับผมแล้วเราก็ใช้ไอ้ตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปให้มันลงกับร่องฟันของตัวโช้คนะครับแล้วก็หมุนได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ จะเป็นการปรับตั้งถ้าหมุน สลับทางก็ได้นะครับผม นี่ครับเสียบเข้าไปเพื่อป้องกันรอย นะครับให้มันแน่นอ่ะถ้าสมมุตินะครับเมื่อกี้ถ้าจะให้เห็นภาพก็คือเราจะเอาตัวนี้เข้าไปในร่องแล้วก็ บิดเลยนะครับเป็นสำหรับการปรับตั้งนะครับแนะนำให้ปรับ สองข้างเท่ากันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะมีในส่วนของระดับตัวล็อกอยู่นะครับแนะนำให้ปรับล็อกทั้งสองข้างเท่ากันนะครับถ้าลงสุดแล้วก็ลงสุดเหมือนกันสองข้างนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาการขับขี่ครับถ้าสมมุติข้างนึงแข็งข้างนึงอ่อนนะครับตัวรถมันจะหน้ายางมันจะกินไม่เท่ากันนะครับผม บางคนอาจจะเคยเจอแบบรถกินซ้ายรถกินขวา ลองมาเช็คที่ตัวระบบโช้คก่อนนะครับว่าสองข้างนี้ปรับตั้งเท่ากันหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ตัวรถเกิดอาการการกินยางที่ไม่เท่ากันก็ได้ นะครับผมก็ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับการปรับตั้งตัวโช้คนะครับ ก็ง่ายๆเท่านี้เอง หรือใครที่สนใจออกรถนะครับสำหรับตัว G สามห้าศูนย์ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นซีรีส์สองนะครับ G สามห้าศูนย์ ซีรีส์สอง ตัวนี้จะมีโปรโมชั่นให้เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆนะครับ ก็คือให้ส่วนลดอยู่ที่ แปดพัน บาทเลยนะครับสำหรับ gift voucher แล้วก็แถม ประกัน รถหายทะเบียนพรบฟรีด้วยนะครับ มูลค่าเบ็ดเสร็จรวมมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจตัว G สามห้าศูนย์ ซีรีส์สอง นะครับ ตัวนี้จะมาด้วย pattern สีถึง สี่ สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีขาวแดงนะครับ แดงขาวอ่าสองตัวนี้ก็จะสลับกันนะครับ สี pattern สีประมาณนี้ แล้วก็จะอีกอีกสองสีจะเป็นดำขาวนะครับ แล้วก็เทาขาว แล้วก็โปรโมชั่นจะเหมือนกัน ทุกสีเลยนะครับ ใครที่สนใจสีไหนหรือยังไงสอบถามได้เลย แล้วก็ตัวซีรีส์หนึ่ง นะครับ ตัวนั้นจะให้ gift สูงสุด แปดพัน บาทนะครับ แล้วก็ให้ประกันรถหายบวกทะเบียนพรบนะครับ เบ็ดเสร็จรวม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเหมือนกันนะครับสำหรับโปรโมชั่นของเจ้า G สามห้าศูนย์ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจออกรถ Lambretta สามารถทักสอบถามที่เพจ Lambretta PJ Motor ได้เลย